สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุผู้สุคนออกมาเบิ่งสวนค่ะพี่น้องหลังจากได้เอาต้นไม้รอบสวนออกนะจ้ะเมื่อก่อนหม่องนี้จะ มีกอไผ่นะคะกอไผ่ใหญ่ใหญ่ อยู่หม่องนี้เนาะจ้ะแล้วอัน เจ้าของสวนอีกฟากหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นว่าเขตแดนอยู่กลางกอไผ่นะคะพี่น้องค่ะเนี่ยล่ะค่ะก็เลยได้เอาออกไหมคะพี่น้อง ต้นไม้ก็ชอบอยู่อันเขตแดนนะคะพี่น้องก็ต้องเอาออกเขตแดนทางนี้นี่ โอ้ยขออย่าให้มีปัญหาเด้อจ้ะเพราะว่าน้องสาวว่าเขตแดนนี่เขาเจ้าจะยิงตั้งแต่หัวมุมพู้นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าได้เอากรมที่ดินมาล้างวัดเทื่อนึงแล้วนะคะพี่น้องที่นี่ สวนข้างกันน่ะเจ้าของเพิ่นบ่ออกมาดูนะคะ แล้วเพิ่นก็เลยคิดแต่ว่าเขตแดนน่ะอยู่กลางกอไผ่ที่จริงน่ะมันอยู่ เลยกอไผ่ไปอีกจั่งซี้นะคะพี่น้องนั่นล่ะก็เลยต้องได้เอา กรมที่ดินมาล้างวัดอีกครั้งเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ กลัวมีปัญหาอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าภาวนาก็อย่าให้มีปัญหาเถาะเนาะจ้ะเพราะว่ากรมที่ดินเพิ่นว่า เขตแดนหม้องนี้ก็ต้องหม้องนี้นะเพราะว่าเขาเจ้าก็ทำตามแผนที่เนาะจ้ะหม้องนี้เมื่อก่อนนี่จะเป็น โพน คอยนะคะพี่น้องเห็นไหมคะนี่ก็อยู่เขตแดนค่ะพี่น้องเอ้ยต้นไม้น่าเสียดายเสียดายเนาะจ้ะบ่อยากเอาออกก็จำเป็นต้องได้เอาออก อยากให้ต้นไม้เป็นฮ่มเป็นเงาจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องแค่ตัดตกแต่งลงเนาะจ้ะเพราะว่าต้นไม้ก็มีแต่ต้นสูงๆแต่ว่าก็จำเป็นต้องเอาออกเนาะจ้ะ
เลย เนาะจ้ะ นี่เมื่อก่อนทางนี่ก็ต้นไม้เยอะเลยจ้ะนี่ ต้นไม้นี่มีแต่อยู่เขตแดนทั้งนั้นไหมคะพี่น้องเขาเจ้าตัดเป็นฟืนไว้เนาะจ้ะพู้นน่ะไม้เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยต้นไม้ ค่ะ จะได้เอาไป เป็นฟืนอู้ได้ฟืนเยอะเลยค่ะพี่น้องจ้ะท่อนใหญ่ๆเนี่ยก็จะเอาไปเผาถ่านเนาะจ้ะ ค่ะ จะเผาถ่านพุ่นน่ะค่ะพี่น้องมาเฮ็ดซอยกันเนาะจ้ะ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยฟืน โอ้ยเบิ่งขี้ฝ้าพี่น้อง ฝนตกเนี่ยก็ไคเนาะสิได้อัน เย็นนะคะพี่น้องเย็นสบายนะ เพราะว่าร้อนอบอ้าวแรงเนาะจ้ะ ออกมาเบิ่งสวนค่ะพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง FC เมื่อก่อนนี่เขียวชอุ่มต้นไม้เยอะเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้โล่งเลยค่ะพี่น้อง คือว่าล่ะจำเป็นต้องเอาออกค่ะพี่น้องแล้วก็ สิได้ให้กรมที่ดินมาล้างวัดใหม่ค่ะพี่น้องล้างวัดใหม่แล้วก็สิ เฮ็ดรั้วไหมค่ะพี่น้องโครงการข้างหน้าเนาะจ้ะ สิเฮ็ดรั้ว แล้วก็ ห่าเที่ย <laughs> ลุงจอดเกษียณ <laughs> ห่าเที่ยได้มาเฮ็ดบ้านสวนค่ะพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้ะก็คือ เข้าไปอยู่บ้านในเมืองแหน่ออกมา อยู่สวนนี่แหน่เฮ็ด ปลูก ผัก ปลูกผลหมากรากไม้กินไหมคะพี่น้อง ถ้ามีบ้านสวนอยู่นี่ก็หรือมาพักผ่อน มื้อใดบ่อยากเข้าไปนอนในเมืองก็ออกมานอนอยู่นี่จั่งซี้นะคะนี่คือ อยากเฮ็ดนะคะพี่น้องแต่ว่ามันสิคือความคิดเราบ่ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายเพิ่นมามัดเอาฟืนค่ะพี่น้องนี่ตัดเป็นท่อนแล้วก็
ส่วนฟืนนี่ก็ให้เขาเจ้ามาตัดเอาค่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็มาตัดเอาเนาะจ้ะ อันที่กองอยู่นี่ก็คือคุณยายทั้งน้องสาวเนาะจ้ะได้มาตัดเป็นท่อนไว้แล้วมื้อนี้ก็เลยสิพากันมามัดเป็นโคนแล้วก็อัน จะเอาใส่รถ ไปไว้อีกสวนหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่า สวนหม้องนี้ก็สิทำความสะอาดไหมคะพี่น้อง ตัดไม้เก็บทำความสะอาดแล้วก็สิได้เบิ่งว่าจะ จั่งใดนะค่ะสวนก็สิได้ปรับพื้นที่ดินจั่งซี้นะคะพี่น้องค่ะ รถแมคโครเพิ่นได้มาเอาต้นไม้ออกให้นี่ก็ เพิ่นคิดเป็นชั่วโมงค่ะชั่วโมงละ 1,600 เนาะจ้ะ ทั้งหมด3 ชั่วโมงครึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ พอดีคนรู้จักกันเนาะจ้ะอันเพิ่นก็เลยเอานำแค่3 ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะน้องสาวว่าถือว่าได้ถูกเดะว่าซั่นว่าเทิงคนกันเองแหน่เนาะจ้ะ กันก็เลยลดให้แหมค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้สิมามัดฟืนค่ะพี่น้อง มัดซอยกันสิได้เคลียร์พื้นที่เร็วๆเนาะจ้ะแต่ว่าฟืนหลายหลายจักสิแล้วง่ายบ่แล้วง่ายดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังก็คือยามบ่ายๆจั่งซี้ยามกลางวันจั่งซี้ร้อนร้อนค่ะพี่น้องออกมาก็บ่ได้ <laughs> จ้ะออกมาได้ก็แค่ช่วง ยามเช้าๆหรือตอนค่ำเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็บ้านเราก็ประมาณ4 โมงหรือ5 โมงแลงเห็นบ่ค่ะพี่น้องก็ยังแดดจ้าอากาศร้อนนะคะ ค่ะได้เฮ็ดไปมื้อเล็กมื้อน้อยเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็เสร็จเองแม่นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ป้ายุขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าป้ายุอ่านทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องป้ายุอาจสิตอบคอมเมนต์ช้าเด้อจ้าเด้อก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าก็ พยายามไปทุกบ้านนะคะพี่น้อง
น้ำก็อิ่มน้ำ
อากาศร้อนก็เที่ยวกินแต่น้ำเนาะ <laughs> โอ้ยคุณยายเพิ่นมัดฟืนครับพี่น้องเอ้ยบ่อึดฟืนเด้อปีนี้บ่อึดฟืนดังไฟเนาะยาย
อิ่มเร็วอยู่ ฟืนดังไฟ
เออ
บ่ต้องใส่แก๊ส
อืม
ประหยัดแก๊สหลาย ฟืนนึ่งข้าวมันจั่งแซ่บ
<laughs> นึ่งข้าวแบบสมัยเก่าเนาะ
ถ้าแบบสมัยเก่ามันจั่งนิ่มดี
เออ
สมัยนี้เอาแต่แก๊ส
เออเอาแต่แก๊สดัง
แก๊ส ก็อย่าว่าบ่มีสารเด้อ
อืม
อันนี้ธรรมชาติเราจะบ่มีสารเคมี
แม่น อืม
อายุก็ยืนเด้
อืม
กินข้าวนึ่งฟืน
เออนึ่งข้าวแบบธรรมชาติใส่ฟืนเนาะ
มันบ่มีสาร
ค่ะ ป๊าดฟืนหลายหลายพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ เบิ่งคุณ
จักว่าจักปีละไม้บ่ได้ตัดเนาะ
ยาย อืมโอ๊ย
ต้นมันก็ได้ฟืนหลายแหละ
แม่นเป็น100ปี100กว่าปีพู้นติฮะ
จักแล้วเกิดมาก็
แต่สิเป็นยายสีดาพู้นฮึเกิดมาก็เห็นโลดเออ
ยายสีดา แต่กี้ก็มาเก็บม่อนปลูกม่อนเด้พวกยายมา
อืม
ลัดทางจั่งซี้ล่ะลัดเข้ามา
อืมอือๆ
แต่กี้บ่ทันมีโรงเรียน โรงเรียนมาตั้งทีหลังดอก
ปลูกม่อนเลี้ยงม่อนว่าติ
ปลูกบักถั่วดินหมดนั่นล่ะสวนนี่บักถั่วดินหัวงามงาม
อืม อืมอืม
กับแม่ใหญ่แต่กี้
เคยมาปลูกไอ้หมากแตงอยู่สมัยแต่
คือจั่งว่าย่างไกลไกล
อยู่บ้าน มาสวนนี่ว่าติ <laughs>
ลัดมาจั่งใดบุ
แนวก็สิมาแบบ
หัวนาแม่ใหญ่บง
เออเป็นทางเป็นคันแทนาแม่นบ่เออลัดทางคันแทนามา
เป็นทางย่าง ทางน้อยๆอันลอดง่าไผ่ลอดอั่นบักเล็บแมวมานะ
อืม แม่นเพราะว่านี่แถทางนี้มีแต่ป่าบักเล็บแมวเดะเนาะป่าบักเล็บแมวนี่หลายอืม
ป่าบักเล็บแมว
สวนนี้ก็บ่อยู่ไกลอั่นบ้านเดะค่ะพี่น้องคุณยายว่าแต่สมัยก่อนนี่อั่นคือจั่งอยู่ไกล ไกล
มันบ่มีรถขี่คือซุมื้อนี้เนาะมันบ่มีทางเนาะ
เออ ทางอั่นเป็นแบบทางอั่นทางคนย่างแหมเป็นทางน้อยๆแหมจ้ะสมัยก่อนเนาะ
ทางเที่ยวทางป่า
เออเที่ยว แถวนี้จะเป็นป่าเป็นสวนสวนเขาเจ้าบ่เฮ็ดอิหยังแหมค่ะพี่น้องมันสิเป็นสวนเหี้ยสวนรกรกเนาะยาย
สมัยก่อนปลูกม่อนเลี้ยงม่อนผู้ใดก็เลี้ยงม่อนหมดล่ะ
อืม เออ
ต่อมาบ่ได้เฮ็ดก็ปล่อยเป็นนาอั่นสวนเหี้ยตัวบัดนี้
เออ สวนเหี้ยเดะเป็นสวนรกไปเลยเนาะจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ คนออกมาอยู่แถวนี้ค่ะพี่น้องเห็นบ่แปลนไปหมดแต่ก่อนนี่เป็น สวนมีแต่ป่าเดะแถวนี้ค่ะพี่น้องเคยมาเก็บบักกอกอยู่อยู่นี่อยู่นี่สิมีต้นมะกอกอยู่สวนพ่อใหญ่อันนี้เนาะ
มีสวนนั่น
เออเคยมาเก็บบักอั่นมะกอกอยู่พี่น้องเอ้ยมา
หัวนาแม่ใหญ่บงอยู่ทางใด
อืมก็มีบ่
อ้อกอก
เนี่ยสวนพ่อใหญ่เหลิมเห็นไหม อั่นเคยมาเก็บมะกอกแล้วเป็นทางอั่นทางน้อยๆเข้ามาย้านย้าน <laughs> มีแต่ป่าเออ
โดนๆจั่งพ้อคนเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นมาอั่นแต่สมัยเป็นนักเรียนน่ะนะมากับหมู่น่ะนะ อั่นมาเก็บมะกอกก็มาเก็บแต่เช้าๆเดะย้านบ่ทันคนแหม เออย้านก็ย้าน <laughs> ตึงแบบมีแต่ป่าทางนี้แต่กี้เนาะ อืม ก็เป็นตาย้านนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่พี่น้องเอ้ยแปลนไปหมดแล้วบ่เป็นตาย้านจ้ะเดี๋ยวนี้
ป่าสวนหญ้า มีฮอดถนน
เออเดี๋ยวนี้มีถนนตัดไปหมดนั่นก็
ถนนเข้าเมือง
หม้องทางเข้ามานั่นก็นั่นก็เป็นโรงเรียนค่ะพี่น้อง ค่ะบรรยากาศ มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง พู้นน่ะฟืนพี่น้องเอ้ย เนี่ยฟืนน้อยๆจั่งซี้ก็สิ นี่เอาตากแห้งเนาะจ้ะคัน ฟืนไอ้ใหญ่ๆจั่งซั้นก็สิเอาไปเผาถ่านนะพี่น้อง คุณยายมัด ฟืนได้จักโคนแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะพี่น้องพู้นน่ะโคนหลอดแอดแลด ค่ะพี่น้อง นี่ ไอ้รถแม็คโครเขาเจ้าเอาขึ้นให้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เขาเจ้าเอาขึ้นมากองกันไว้ โอ้ย ไหม้ มันก็สิตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็สิ จ้า เอาไปเผาถ่านน่ะจ้า ฟืนค่ะพี่น้อง พุ้น ทางนี้ก็ฟืน โอ้ คุณยายเพิ่นมัดสิแล้วแล้วจ้า จ้า ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตาม ทุกๆ คอมเมนต์เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า